ถ้าเราพูดถึงความประทับใจของลูกค้า เราอาจจะนึกถึงในเรื่องของคุณภาพของตัวสินค้าและผลิตภัณฑ์เพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วในเรื่องของคุณภาพในการให้บริการนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันค่ะ และสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาได้รับความพิเศษจากคุณกลับไป นั่นก็คือเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ และทำให้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าและบริการของคุณนั้นออกมาดูโดดเด่นและดูพรีเมียมสุดๆค่ะวันนี้ค่ะอาจารย์อ้อยจะนำพาทุกท่านไปเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อการบริการที่เป็นเลิศนะคะ ถามว่าทำไมในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญ เหตุผลหนึ่งค่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความประทับใจแรกนั้นเป็นเรื่องของภาพลักษณ์ ดังนั้นถ้าคุณคิดจะเรียนรู้หรือคิดที่จะพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพของตนเอง จงพัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพและภาพลักษณ์ค่ะ เพราะมันกินไปถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความประทับใจแรกนะคะอาจารย์อ้อยมักจะพูดอยู่เสมอเลยค่ะว่าในเรื่องของความประทับใจนั้นเป็นเรื่องของการเกิดภาพจำค่ะ การเกิดภาพจำนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะเราอาจจะไม่ใช่เจ้าเดียวที่ทำธุรกิจหรือทำการให้บริการนั้นๆกับลูกค้า เราอาจจะต้องมีคู่แข่งอีกเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้เลยค่ะ และสปอตไลท์บนโลกใบนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกัน แล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อให้สปอตไลท์เหล่านั้นกลับมา shining ไว้ที่ตัวเรา แล้วทำให้เรานั้นเกิดภาพจำในตัวของลูกค้า หลักสูตรนี้จะตอบโจทย์ทุกท่านค่ะ เพื่อทำให้ทุกท่านนั้นมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้น แล้วนำไปสู่การให้บริการที่เป็นเลิศกับลูกค้าของคุณค่ะ อาจารย์อ้อย อนุธยา ภิรมย์โยธี ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนำเสนอและการสร้างภาพลักษณ์บุคคลและองค์กรค่ะ อาจารย์อ้อยมีประสบการณ์ในเรื่องของการสอนในเรื่องของบุคลิกภาพและการสร้างภาพลักษณ์บุคคลและองค์กรมามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ และวันนี้ละค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาเรียนรู้กันค่ะว่า แล้วบุคลิกภาพที่ดีที่ถูกต้องนั้นมันสำคัญกับชีวิตเราเพียงไหนนะคะ ในเรื่องของการสร้าง branding หรือการสร้างบุคลิกภาพนั้น สามารถที่จะอัปเกรดคุณภาพชีวิตของคุณได้จริงๆ แล้วคุณจะประหลาดใจเลยค่ะว่าการพัฒนาบุคลิกภาพจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น การงานของคุณดีขึ้น จากแค่คุณปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณแค่เพียงนิดเดียวในแต่ละวันเท่านั้นเองค่ะ แล้วพบกันในหลักสูตร Personality Development for Business Excellence การพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับการบริการที่เป็นเลิศค่ะ